ปีใหม่ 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 ยุทธสงครามแห่งความตายของผมก็ได้กลับมา มันว่า โอเค กูตาย แต่ไหนๆก็ไหนแล้ว ผมขอใช้ออปชั่นเสริม ออปชั่นโซเวียตที่สอง และผมขอใช้ออปชั่น
Hey, wanna listen to some tunes?
พ่องตาย ทำอะไรข้างในนั้นน่ะน้องชาย เอากระสุนออก ใส่กระสุนใหม่เข้าไป
ออปชั่นกระสุนพระราชทาน
และเหมือนว่าจะมีเหยื่อให้มาลองกระสุนดู คำตอบก็คือรถถังนะฮะ แค่ตามตูดรถถังไปแค่นี้ก็ไม่มีอะไรกล้าทำร้ายแล้ว
ออปชั่นสงสัยอยากแดกลูกตะกั่ว
ตายมึงซะมึง โอเค นั่นรถถังฝั่งมัน
ออปชั่นการจ้องมองจากพระเจ้า
เอ้ย เหี้ย ตกใจหมด
เกราะบาเรียขั้นพื้นฐาน
ฐานบีไว้ก่อนเลยแล้วกัน
ยึดฐานได้สำเร็จ
ขอบคุณ
ออปชั่นกระสุนพระราชทาน ออปชั่นสงสัยอยากแดกลูกตะกั่ว ทั้งหมดรวมกันใช้เวลา 20 วิ
ยึดฐานกูได้แล้วเชียว
ออปชั่นโซเวียต เริ่มใช้โหมดออปชั่นระดับพิเศษ
ออปชั่น
ออปชั่นคูโน่ย้อนกลับ
ยึดฐานบีกลับคืนแล้วกัน
ออปชั่นกระสุนพระราชทาน
มึงไม่เหมาะสำหรับหน้าที่ประธานหรอก ขอใช้การ์ดโซเวียต เพิ่มความแข็งแกร่งให้ 1% ขอบคุณ